สวัสดีค่ะ คนไกล by ตุ๊กเจโลนะคะ อืม แม่น้ำสวยงามเวิ้งว้างสวยงามนะคะ ตอนนี้ตุ๊กอยู่ที่ เมือง Trier นะคะ เมือง Trier นะคะ เมือง Trier เนี่ยเป็นเมืองต่างจังหวัดที่อยู่ติดกับพรมแดนของประเทศ Luxemburg นะคะ เมือง Trier อยู่ในประเทศเยอรมันนะคะ เป็นเมืองที่เก่านะคะ เมืองหนึ่งนะคะ วันนี้เจโลนะคะอยู่ตรง ริมแม่น้ำ Mosel นะคะ ช่วง summer เนี่ยจะมี ชิงช้านะคะ ชิงช้าแล้วก็ ย่านนี้นะคะ เป็นย่านอาหารนะคะ ร้านอาหารและกาแฟนะคะ สวยน่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็ มุมสวยๆนะคะ มุมสวยๆนะคะ แล้วก็เห็นแม่น้ำมีสะพานนะคะ สวยงามเลย ถือว่าเป็น มุมที่ สวยงดงามทีเดียวนะคะ ในเมือง Trier นะคะ เมือง Trier เนี่ยก็จะมี center นะคะ แล้วก็อันเนี้ยตรงเนี้ยไม่ได้เป็น center ค่ะ แต่ว่าเป็นจุดประมาณว่า sightseeing สวยๆ บรรยากาศดีๆนะคะ ใครแวะประเทศมาประเทศเยอรมันถ้า นั่งรถไป จากเยอรมันมาเมือง Trier แล้วก็ สามารถต่อรถไปที่เมืองประเทศ Luxemburg ได้นะคะ มันอยู่ติดกันนะคะ สวยงามค่ะ โอเคนะคะ สวยงาม นิดหน่อยๆ ชมหอมปากหอมคอนะคะ ที่เมือง Trier ยังไง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ